ทุกคนรอข่าวของนิดแต่ก็ไม่มีวี่แววเลยหม่อมกัลยาถึงกับออกปากว่าเธอแน่ใจว่าเธอหมดหวังที่จะได้รับข่าวจากนิดและร้อยตำรวจเอกชัยยาก็เช่นเดียวกัน หม่อมกัลยาได้รับความเดือดร้อนกระวนกระวายใจยิ่งขึ้นทุกวันในความเปลี่ยนแปลงของท่านกิตติคุณจนในที่สุดเธอก็ไม่สามารถระทมอยู่ได้จึงไปหาร้อยตำรวจเอกชัยยาเอาความทุกข์และความเป็นห่วงของเธอไปแสดงให้เขาฟังพร้อมขอความช่วยเหลือจากเขาเนื่องแต่ว่าเธอเป็นผู้หญิงเธอยังมีความเข้าใจน้อยเกินกว่าจะยังจิตใจเพศชายได้เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเธอย่อมไม่สามารถสรรคำพูดใดๆให้เข้าพระทัยท่านชายให้เกิดความเข้มแข็งกระทั่งถอนตัวจากบ่วงอบายมุขได้ครั้นเมื่อปรารภถึงเรื่องนี้เธอก็ว่าขึ้นว่า ดิฉันไม่แน่ใจและเริ่มระแวงใจมากยิ่งขึ้นว่านิดจะมีเยื่อใยในความรักกับกิตติคุณเพราะรู้สึกในคืนวันนั้นว่าท่าทางแกเยือกเย็นไม่แยแสอะไรมึนชาอย่างน่าสงสัยและเมื่อเอามาคิดดูก็อยากจะว่าได้ว่านับตั้งแต่ใกล้ดิฉันมาดิฉันมองไม่เห็นเลยว่านิดจะมีกิริยาอันใดสำแดงรอยของความรักพูดได้จริงๆว่าตั้งแต่ต้นจนจบ ชายานั้นอยู่ในความเคร่งขรึมเขาไม่อยากพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับนิดเลยแต่สงสารหม่อมเจ้ากิตติคุณซึ่งยังเป็นหนุ่มแน่นอ่อนต่ออำนาจที่จะชักจูงไปในทางเสื่อม ท่านกิตติคุณเป็นอย่างไรบ้างขอรับเขาถามเธอก็บอกว่าท่านชายมีความกระวนกระวายพระทัยเป็นอันมากดื่มเหล้าออกจากวังในตอนเย็นไม่เคยกลับก่อนเที่ยงคืนเมื่อกลับมาก็มักจะเมาจนเกือบไม่ได้สติ ยังเป็นเด็กเหลือเกินกิตติคุณของดิฉันไม่สามารถบังคับจิตใจพระองค์เองได้เป็นทาสความอ่อนแอทั้งยังไม่รู้อะไรแม้แต่นิดเดียวนี่เพียงแต่ว่านิดหายไปจากกรุงเทพเท่านั้นทั้งที่รู้ว่าเขาไปกับพ่อแม่เขาไม่เห็นมีอะไรน่าเป็นห่วงเลยสักนิดเดียวเพียงเท่านี้ยังแทบล้มตายดิฉันห่วงเหลือเกินหากนิดเขาไม่รักจะทำอย่างไรมิถึงกับฆ่าตัวตายกันหรือนี่ ในวันนั้นร้อยตำรวจเอกชายาไปกินอาหารเย็นที่วังของท่านกิตติคุณเขาได้เห็นความซูบซีดของท่านเป็นเครื่องหมายความทรุดโทรมอย่างน่าสงสารมันเป็นที่น่าสังเวชเพียงใดที่เด็กหนุ่มผู้ยังเยาว์ต่อความทุกข์ต้องประสบความโศกเศร้าในด้านความรักก็เป็นเรื่องที่ผู้ชายอย่างเขาอาจเห็นเป็นเรื่องน่ารำคาญแต่บางคนก็เห็นอกเห็นใจแต่เขาให้ความเห็นอกเห็นใจเต็มที่ หม่อมเจ้ากิตติคุณอยากพูดเรื่องนิดแต่ความรู้สึกคนอื่นเป็นทำนองว่าหากเอาชื่อนิดมาสนทนากันแล้วจะทำให้ท่านกิตติคุณบอบช้ำลงไปอีกจึงไม่มีใครพูดมันเป็นเหตุให้ท่านหงุดหงิดยิ่งขึ้น หลังอาหารแล้วท่านชวนชายาออกจากวัง เราไปหาความสุขภายนอกกันเถอะครับนะชัยท่านสวนเบาๆพลางเหลือบไปทางหม่อมกัลยาแต่ว่าไม่ต้องชวนพี่กัลยาไปด้วยเพราะชีวิตราตรีกรุงเทพหากไม่เกี่ยวแก่งานอันออกหน้าออกตาแล้วล่ะก็สุภาพสตรีอย่างพี่กัลยาไม่ควรออกไปหัวหกก้นขวิดกับเรา หม่อมกัลยาเหลือบมองชายาอย่างหนักอกหนักใจเขาแสดงความล่าเริงแล้วก็ว่าเอ้าไปไหนไปกันกระหม่อมเอาแต่องค์เลย ท่านชายวิ่งขึ้นไปข้างบนหม่อมกัลยาเลิกคิ้วถามยิ้มแต่ไม่ทิ้งความหนักใจ นี่จะไปไหนกันคะ ผมอยากให้ทราบว่าทุกคืนท่านเสด็จไปไหนผมจะได้รู้หากผมไม่เอาตัวไปกับท่านเราคงไม่รู้หรอกว่าท่านไปไหน เมื่อได้ฟังเช่นนั้นหม่อมกัลยาก็ยิ้มอ่อนหวานแล้วพูดด้วยเสียงฉ่ำชื่นใจว่า ได้นายชัยคนหนึ่งมาช่วยบรรเทาทุกข์ของดิฉันแม้จะเป็นการรบกวนแต่ก็กล้าพอจะสารภาพได้ว่ามีความเบาใจอย่างล้นเหลือเลยแต่ดิฉันไม่มีใครอีกไม่มีใครแล้วจริงๆที่จะหวังพึ่งได้เท่าน้าชัยดูแต่อย่างนี้สิคะดิฉันเข้าใจอะไรได้บ้างแต่พอน้าชัยพูดออกมานิดเดียวก็เห็นทางสว่างราวกับกลางวัน ร้อยตำรวจเอกชยานั่งตัวตรงทอดสายตาจับไปที่ดวงหน้าหม่อมกัลยาอย่างลืมตัวกระทั่งเธอต้องหลบตาเพราะไม่เข้าใจในความหมายอันนั้น ในยามเดียวกันเขาคิดถึงความเข้าใจของนิดความเข้าใจและความต้องการของน้องสาวเขาผู้ยืนยันว่าไม่มีใครในโลกนี้จะเหมาะสมกับเขาเท่าหม่อมกัลยาข้อนี้หากไม่เอาตัวเขาเปรียบกับความเหมาะสมกับหม่อมกัลยาแล้วเขามองเห็นเธอเปรียบประดุจแก้วมณีอันมีค่า มันเป็นความจริงอย่างที่คำสรรเสริญเยินยอทั้งหลายนับตั้งแต่รูปสมบัติกระทั่งคุณสมบัติว่าได้ว่าหาใดมาตำหนิไม่ได้เลยแม้แต่น้อย หม่อมกัลยาพยายามอ่านสายตาของเขาแต่ว่าเธอไม่เห็นความหมายอันใดนอกจากความเหม่อลอยซึ่งแสดงว่าเขากำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างหม่อมเจ้ากิติคุณแต่งองค์เรียบร้อยวิ่งลงบันไดมาอย่างรวดเร็วแล้วร้อง วันนี้ผมต้องหาความลำบากให้น้าชัยหน่อยคือว่าน้าชัยต้องทิ้งรถไว้ที่นี่หรือน้าชัยจะเอารถน้าชัยไปหากว่าผมไปกับน้าชัยน้าชัยก็ต้องมาส่งผมไม่เป็นไรหม่อมเอารถหม่อมไปดีกว่าจะได้เอาหม่อมมาส่งง่ายๆหน่อยเพราะหมู่นี้มีข่าวว่าเมาจนพับไปหลายหนแล้ว เขาพูดพร้อมกับลุกขึ้นหม่อมกัลยาชายตามมาประสบเขาคล้ายจะบอกเขาว่าขอฝากกิตติคุณไว้กับเขาด้วยท่านเป็นผู้ที่หล่อนมีความเป็นห่วงยิ่งนักเขาลอบพยักหน้าช้าๆ ทั้งสองออกจากวังหม่อมกัลยาก็ยังไม่ขึ้นข้างบนเธอสวมชุดอยู่กับบ้านเดินวนไปเวียนมาอยู่ในห้องนั้นบางคราวเดินต่อไปครู่หนึ่งก็เรียกคนรับใช้เข้ามา เตรียมอาหารว่างเอาไว้อะไรก็ได้แต่ฉันคิดว่าคนที่กินเหล้ามากๆคงไม่ชอบของเย็นจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าไม่ทราบแต่ของร้อนๆคงจะดีแน่แล้วแต่แกจะจัดหามาละกัน แล้วเธอก็วนเวียนอยู่ในห้องนั้นอีกเป็นเวลานานเธอพูดกับตัวเองจากสมองที่เต็มไปด้วยความคิดอันสับสน เราต้องเข้าใจน้าชัยของเราให้มากน้าชัยคงมีอะไรบางอย่างอันยากเย็นแสนเข็ญอะไรเช่นนั้นยากเหลือเกินที่จะเข้าใจน้าชัยแต่เราต้องเข้าใจเมื่อมันถึงเวลาใครจะว่าอย่างไรเราก็ช่างเราไม่มีความจำเป็นอะไรต้องแคร์ใครทุกวันนี้มันก็ด่าเราอย่างสาดเสียเทเสียแล้วนี่ หม่อมกัลยาขึ้นห้องนอนแทนที่จะอ่านหนังสือดังที่เธอเคยกระทำเธอกลับสั่งสาวใช้ว่า ท่านเสด็จกลับแกต้องปลุกฉันทันทีเราสั่งให้เด็กลงไปคอยบอกคุณชายาว่าเราจัดอาหารว่างให้เธอเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งไป เธอเปลี่ยนเครื่องแต่งกายขึ้นเตียงนอนพยายามข่มตาหลับบอกตัวเองว่าประเดี๋ยวต้องตื่นขึ้นอีกเธอต้องนอนเอาแรงไว้หม่อมกัลยาตื่นขึ้นเห็นนาฬิกาเรือนเล็กบอกเวลาเลยเที่ยงคืนไปร่วมครึ่งชั่วโมงเธอกดกริ่งเรียกคนใช้ขึ้นมาถามว่าท่านกิตติคุณกับชายามาหรือยังก็ได้รับคำตอบว่ายังไม่มาเธอลุกขึ้นเปลี่ยนเครื่องแต่งกายสั่งกาแฟให้คนรับใช้เอาหนังสือพิมพ์มาให้เธอที่ห้องรับแขกแล้วลงไปข้างล่างต่อจากนั้นเธอก็อ่านหนังสือพิมพ์ดื่มกาแฟขณะที่คนรับใช้เธอได้เตรียมอาหารว่างไว้เรียบร้อยแล้วจนกระทั่งเกือบ1 นาฬิกาเธอโยนหนังสือพิมพ์ทิ้งก้าวออกไปสู่ความเยือกเย็นภายนอก ฟ้าคืนนั้นมืดสนิทแต่ปลอดโปร่งเต็มไปด้วยดวงดาวระยับไปทั้งผืนอันดำมืดเธอเดินลงบันไดหินเลื่อยไปบนถนนเล็กก่อนถึงประตูใหญ่เธอได้เห็นแสงไฟคู่หนึ่งแล่นปราดเข้ามาในประตูบ้านแล้วเธอก็ได้ยินเสียงสวนซึ่งบอกชัดว่าก้องมาจากความเมามึนเธอเดินตามหลังรถชายาไปอย่างเงียบๆขณะนั้นเขาดับไฟเรียบร้อยแล้วทั้งสองก้าวลงจากรถชายาเป็นผู้ประคองท่านกิตติคุณเธอได้ยินชัดเจนน้าชัยผมไม่ตายก็อย่างผมไม่ตายแต่กลัวความทุกข์อยู่อย่างเดียวเท่านั้นผมไม่เหมือนน้าชัยอย่างน้าชัยอยากมีความสุขเพราะแต่งงานใหม่เมื่อไหร่ก็ได้แต่ผมเหลวผมอิจฉาความสุขของน้าชัยจังน้าชัยครับน้าชัยน่ะมีคนเขารักน้าชัยอยู่แล้ว เธอพึมพำอย่างฉุนเฉียว ดีเวลาเมาคนเราเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่เธอก็ไม่ได้ยินอะไรต่อไปเพราะชายาจากขึ้นไปบนเฉลียงเสร็จแล้วดังนั้นหม่อมกัลยาจึงรีบสาวเท้าตามขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ชายานั่งอยู่บนเก้าอี้อย่างเหน็ดเหนื่อยและอาจจะเมาแต่คงไม่มากนักผิดกับหม่อมเจ้ากิติคุณที่ฟุบอยู่บนเก้าอี้นวมตัวใหญ่พอเขาเห็นเธอก็ยกนิ้วขึ้นแตะปากแสดงว่าต้องการความเงียบสงัดเอาขึ้นห้องบรรทมอย่างไรดีคะน้าชัยเธอกระซิบเมื่อย่องเข้ามาใกล้เขา เห็นจะไม่ต้องเสวยอะไรก็ได้เพราะเรียบร้อยมาแล้วจากคาเท่ห้องบรรทมอยู่ไหนไม่ทราบครับหม่อมจะทำอย่างไรคะ แทนคำตอบเขาตรงเข้าไปช้อนองค์ของท่านไว้ในวงแขนแล้วเหยียดกายเธอยิ้มสบตาเขาแล้วออกนำขึ้นบันไดไปอย่างรวดเร็วตรงไปยังห้องบรรทมของหม่อมเจ้ากิติคุณเมื่อเข้าไปในห้องเขาบอกเธอว่าผมจะเปลี่ยนฉลององค์ให้เรียบร้อยหม่อมไม่ต้องห่วงเอาละครับ เธอยิ้มอย่างมีเสน่ห์พยักหน้าช้าๆแล้วออกจากห้องลงไปข้างล่างสั่งให้คนรับใช้จัดของว่างเตรียมไว้รับรองเขาตลอดกระทั่งบรันดี พักใหญ่เขาลงมาข้างล่างหม่อมกัลยารออยู่แล้ว ผมตามเสด็จท่านไปทุกแห่งยิ่งเมายิ่งดีจะได้รู้ว่าที่แล้วมาไปถึงไหนกันบ้างก็ได้ความว่าเด่นอยู่ที่คาเท่แล้วไปที่นั่นทุกคืนใช้เงินอย่างกับเบี้ยเธอทำเสียงขุ่นแต่เราจะไปคิดอะไรไม่ได้คิดอยู่แต่ว่าพ่อหนุ่มน้อยคนนี้ไฉนจึงเป็นเช่นนี้ไปได้ยังไม่มีอะไรสักอย่างเดี๋ยววุ่นวายไปเสียแล้วแล้วนั่นน้าชัยจะไปไหนคะมันดึกมากแล้วผมคิดว่าจะกลับเสียทีครับเธอรีบโบกมืออย่าเพิ่งค่ะน้าชัยอย่าเพิ่งดิฉันจัดของว่างไว้แล้วนั่นอย่างไรคะบรั่นดีของโปรดหรือจะดื่มวิสกี้จะได้ไปจัดมาให้นั่งก่อนสิคะแต่ที่นี้อ้าวเราออกไปที่เฉลียงกันเถอะ แล้วเธอก็เปิดไฟที่ตุ๊กตาปั้นหน้าเฉลียงแสงสีองุ่นของมันกระจ่างนวลอย่างงดงามคนรับใช้จัดเครื่องว่างออกไปวางที่โต๊ะเตี้ยขนาดใหญ่ไว้เรียบร้อย น้าชัยคงยังไม่ทราบเพราะน้าชัยกับกิตติคุณจากไปดิฉันขึ้นนอนแล้วหลับเสียอิ่มทีเดียวเพราะฉะนั้นหากน้าชัยจะกลับเพราะง่วงนอนก็ต้องทานอะไรเสียก่อนจึงจะง่วงได้ผมไม่ง่วงเขาตอบเสียงต่ำถ้าไม่ง่วงคุยจนสว่างก็ยังได้ <laughs> เธอหัวเราะเสียงแจ่มใสแล้วลุกขึ้นยืนน้าชัยจะดื่มบรันดีหรือน้าชัยจะดื่มวิสกี้คะเขาตอบอย่างครึ้มใจหม่อมเห็นว่าผมดื่มอะไรดีเป็นได้ทั้งนั้นครับวันนี้น้าชัยคลึกคลื้นดีจนกระทั่งดิฉันดีใจเธอว่าใจไม่อยากให้ดื่มอะไรแต่ก็ไม่อยากทำอะไรให้เป็นที่ขัดใจของน้าชัยจะไปจัดวิสกี้มาให้น้าชัยและจะผสมด้วยมือของดิฉันเองด้วย เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างรวดเร็วว่องไวแล้วสาวเท้าเข้าไปในห้อง น้องอยากให้คุณพี่ได้กับหม่อมกัลยาน้องเชื่อว่าเธอไม่รังเกียจคุณพี่เธอรักคุณพี่น้องเชื่อเช่นนั้น นี่เป็นคำพูดของน้องสาวเขาที่อื้ออึงอยู่ในหูเขาเห็นความสวยงามของเธอเห็นน้ำใจเห็นความจัดเจนสังคมของเธอและวัยของเธอข้อนั้นเป็นหลักฐานของความรักได้ความรู้สึกเขาสิ้นสุดลงเมื่อเธอก้าวเข้ามาในห้องมีถาดเงินใบเล็กบรรจุแก้วเหล้าซึ่งพลายของความเย็นโซดาจับอยู่รอบแก้วเขายกมือขึ้นไหว้ขอบคุณพร้อมลุกขึ้นยืนเธอวางถาดลงบนโต๊ะเล็กเบื้องหน้าเขาพร้อมทรุดตัวลงบนเก้าอี้ตัวใหญ่สองที่นั่งตัวเดียวกันกับเขา ออกจากที่นี่เราไปเฉลิมกรุงแวะเข้าไปประเดี๋ยวเดียวผมเห็นว่าไม่พอพระทัยก็ทูลเตือนว่าอย่าเกรงใจผมจะไปไหนก็ไปกันเราก็ออกจากเฉลิมกรุงไปสมาคมทรงบิลเลียดกับผมได้ครึ่งเกมก็บ่นว่ามีอะไรเข้ามาในความคิดมากไม่อยากคิดถึงอยากเตลิดก็เลยไปคาเท่ตอนนั้นเกือบ5 ทุ่มแล้ว ทั้งน้าทั้งหลานคงเต้นรำกันเป็นการใหญ่ก็เรียกผู้หญิงเข้ามานั่ง2 คนครับเขาบอกต่อไม่อยากเต้นรำใครคะผมเอง <laughs> เธอหัวเราะเสียงใสหยิบแก้วเหล้าส่งให้เขาเขารับมาถือไว้เธอว่าต่อ น้าชัยไม่เต้นรำแต่ท่านหลานเห็นจะทรงเต้นนอกจากเต้นยังตรัสว่าอยากมีเมียสักคนและจะให้เป็นเมียแบบผู้หญิงที่ทรงเต้นรำด้วยดิฉันจะได้หักคอเป็นไรผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันแต่ประธานความเห็นประหลาดอยู่พอใช้ตรัสว่าชีวิตภายในเป็นความสุขที่จำเป็นต้องอาศัยความคิดเห็นของคนอื่นเพราะคนอื่นไม่ได้รับผิดชอบในความสุขของท่าน อุบายที่น้าชัยเอามาพูดนี่นะคะน้าชัยไม่ได้เห็นพ้องด้วยหรอกเหรอคะหมายความว่าน้าชัยเกิดเห็นด้วยในข้อที่ว่าจะให้สาวคาเท่มาเป็นคู่สวาทเหรอ ผมอาจเห็นพ้องด้วยเขาตอบอย่างหนักแน่นทั้งใครอื่นจะเห็นว่ามันเป็นความผิดของผมแต่ที่เห็นพ้องหมายความว่าผมต้องมีข้อพิสูจน์อย่างเพียงพอว่านางงามผู้นั้นเป็นจอมใจของท่านได้จริงเป็นความสุขของท่านอย่างจริงจังและท่านทรงรักยังไม่ใช่รักปลอมๆและผู้หญิงนั้นก็แสดงความจงรักภักดีอย่างแท้จริงมันเป็นความผิดเหรอครับหม่อมน้าชัยลุกอย่างนี้หลานสาวคนใหญ่ก็สู้ไม่ได้สิแต่น้าชัยก็ทราบแล้วไม่ใช่เหรอคะใครเป็นยอดดวงใจของกิตติคุณแต่ผมก็ไม่เขลาพอจะไปคัดค้านครับชัยยาว่าเวลาที่คนกำลังได้รับความทุกข์เขาก็อยากระบายอะไรต่อมีอะไรตามความรู้สึกชั่วแล่นเพราะฉะนั้นผมก็เลยปล่อยไปตามเรื่องของท่านก็คอยระวังอยู่แต่ว่าไม่ให้ทำอะไรผิดพลาดไปเท่านั้นเองยังหนุ่มมากเกินไปยังอ่อนมากเกินไปก็ต้องปล่อย เธอชะไม้ตาหนุ่มและอ่อนเกินไปเลยมอบให้คนแก่เป็นผู้ประคับประคองเพราะว่าคนแก่เป็นผู้มีความอดทนต่อการผิดหวังและความทุกข์นี่ผมเป็นคนแก่ไปเสร็จแล้วเหรอครับอุ๊ยตายน้าชัยถือเหล้าอย่างนั้นยังไม่ได้ดื่มเลย อารมณ์เขาแจ่มใสสมองเขากลุ่นด้วยแอลกอฮอล์ราตรีนั้นถูกโอบอุ้มด้วยความเงียบสงัดกระแสลมอ่อนพัดมาไม่ขาดจริตกิริยาของหม่อมกัลยาเต็มไปด้วยเสน่ห์อะไรเช่นนี้มันทำให้เขาต้องรื้อฟื้นความคิดของผู้อื่นซึ่งสนับสนุนให้เขาได้เธอไปเป็นสง่าราศีของเขา ทำไมยังไม่ดื่มอีกหรอคะหรือว่าเมาจนทนไม่ไหวแล้วผมกำลังสบายครับเขาพูดเสียงต่ำหลบสายตาเธอแต่ว่านี่ไม่ได้เป็นการรบกวนหม่อมเกินไปหรอครับโอ้ยรบกวนตัวน้าชัยเองไม่ว่าดิฉันน่ะนอนมาตั้งแต่หัวค่ำน้าชัยไปก็หลับปุ๋ยตื่นขึ้นมาก็เต็มตาสบายทีเดียวว่าแต่ว่าที่รั้งเอาตัวไว้เป็นการรบกวนหรือเปล่าคะผมกับการนอนไม่ค่อยกระไรนักหรอกข้อนี้เห็นจะเป็นเพราะเคยเรื่องกินเรื่องนอนไม่ค่อยพิถีพิถันบทจะนอนก็ไม่เลือกเวลาแต่หากว่ามีความสุขในขณะที่ลืมตาอยู่ก็ไม่อยากให้ความหลับมาแย่งไปเสียครับ <laughs> เขาได้ยินเสียงหัวเราะเจ้าเจ้ยของเธออีกครั้ง หากว่าเป็นอย่างนั้นเวลานี้น้าชัยก็มีความสุขใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นจริงโปรดอย่าห่วงเราจะนั่งคุยกันกระทั่งไก่ขันเจ้าเจ้ยก็ย่อมได้ขอแต่ว่าจะหลับไปก่อนเท่านั้นเองเป็นอย่างไรบ้างคะน้าชัยเธอเริ่มเปลี่ยนเรื่องพ่อหลานชายหนุ่มน้อยของน้าชัยได้ระบายความในอกอะไรให้ฟังบ้างหรือเปล่าไม่เห็นเล่าอะไรให้ฟังนักหนาเลยไม่รับสั่งถึงนิดบ้างหรอคะ ก็ได้แต่ว่าไม่เข้าพระทัยไม่เข้าพระทัยทุกอย่างเป็นความลับนิดจากไปกรุงเทพเพราะอะไรทำไมไม่ให้พวกเรารู้บ้างก็ตรัสวนไปอย่างนั้นผมก็ว่าผมเองยังสงสัยจะเกิดเดือดผมขึ้นมาละมังแต่ก็ไม่ใช่อีก หม่อมกัลยาอยู่ในลักษณะเอาจริงเอาจัง เท่าที่ดิฉันเชื่อและเชื่ออย่างจริงแท้นิดไม่ได้รักท่านกิตติคุณเลย หากว่าไม่ได้รักท่านกิตติคุณผมก็ไม่เห็นแปลกในข้อที่ท่านจะให้นิดรักท่านเพราะนอกจากท่านผมก็มองไม่เห็นจะมีใครเข้ามาพัวพันกับนิดจะว่าคุณไพฑูรย์ซึ่งมีความมุ่งหวังอะไรบางอย่างมาก่อนแต่เดี๋ยวนี้ก็มองไม่เห็นเพราะรายนั้นทำตัวของเขาเป็นผู้ใหญ่อย่างจริงจังไม่มีเลยจนนิดเดียวจะมีเยื่อใยอะไรมาก่อนแล้วก็เป็นไปไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะหากมีเยื่อใยมาก่อนไฉนนิดจะเพ่นหนีมาเสียท่านกิตติคุณไม่น่าทรงวิตกอะไร ลักษณะของนิด หม่อมกัลยาพูดช้าๆเป็นลักษณะของคนที่เหมือนว่ามีความในใจอะไรบางอย่างแต่ก็นั่นแหละเป็นการยากเหมือนกันแกเป็นคนทรหดเรื่องใดลงว่าแกไม่พูดเสียก็ไม่เปิดปากเรื่องใดที่แกไม่กลัวก็อย่าหวังเสียว่ามันจะดุร้ายน่าสะพรึงกลัวเพียงไหนแกก็ไม่กลัวของแกอยู่คนเดียวคนอื่นกลัวแทบตายแต่แมวป่าของเราไม่แยแสดิฉันสงสารกิตติคุณสงสารที่ว่าอายุเพียงเท่านี้มาโดนเรื่องอย่างนี้เข้ายากเหลือเกินที่เด็กหนุ่มจะล้างตัวล้างใจไว้ได้นี่ก็ได้เห็นกันแล้วว่ากำลังพาตัวไปสู่เหวอบายมุขเพียงใดข้อนี้ทำให้ดิฉันมองไม่เห็นใครจริงๆว่าจะเหนี่ยวรั้งได้นอกจากน้าชัยและน้าชัยของเราก็ได้สำแดงความหวังดีให้เราเห็นอย่างงดงามมาแล้วแต่บัดนี้เป็นเรื่องที่กิตติคุณต้องช่วยองค์เองคนอื่นช่วยไม่ได้และที่ไม่มีสิ่งใดช่วยได้ก็คือหากดวงใจของนิดตกไปเป็นของใครคนหนึ่งข้อนั้นสิ้นทางเทียวขนาชัยเราก็ได้แต่สงสารปลอบโยนกิตติคุณเราไปเท่านั้นเองปลอบกระทั่งบาดแผลน่ากลัวนั้นสิ้นสูญไปจากเธอ ไชยาคลึงแก้วเล่นเขาหลับตาในขณะที่หม่อมกัลยาจุดบุหรี่สูบเขาได้กลิ่นอันหอมของมันแต่เขาไม่ต้องการเขาต้องการจะอ่านปัญหาต่างๆให้เสร็จสิ้นไปจากหนังตาที่ปิดกันสนิทเขาจะทำอย่างไรเขาจะมีโอกาสแก้ปัญหาได้อย่างไรเขาจะมีความแจ่มใสด้วยวิธีไหนจนบัดนี้เขาก็ยังไม่เข้าใจ หม่อมกัลยานั่งนิ่งสายตาเธอทอดไปที่ดวงหน้าเขา ชายผู้นี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เธอได้รับความเสื่อมเสียอย่างรุนแรงแต่เธอก็ยังคบค้าสมาคมกับเขาอยู่กระทั่งราณีกับเขาเดินทางไปสู่การแยกทางกันเดินในปัจจุบันนี้เขาโดดเดี่ยวอยู่แต่ผู้เดียวไม่มีใครผูกพันเขาอีกแล้วเธอก็ยังอยู่ในวัยสวาทเธอไม่ได้คล่ำคล้าอะไรทุกวันนี้เธอก็ยังมีเสน่ห์แรงพอจะคลองใจคนกิตติคุณประสงค์จะให้เธอเป็นสมบัติของผู้ชายที่กิตติคุณกล้ายืนยันรับรองอย่างแข็งขันว่าเป็นสุภาพบุรุษโดยแท้จริงหม่อมกัลยาเป็นสมบัติของร้อยตำรวจเอกชัยยาหรือเธอรำพึงถึงความหมายเช่นนี้และอยากจะหัวเราะออกมาเมื่อใครถามตัวเองต่อไปว่านี่เป็นเรื่องของพรหมลิขิตหรืออย่างไรกัน สมัยหนึ่งหากเธอจะละทิ้งความเป็นม่ายเธอก็จะได้พ่อม่ายคนหนึ่งและฐานะอย่างพ่อม่ายคนนั้นจะทำให้เธอกลายเป็นคู่ชีวิตของอัครราชทูตคนหนึ่งในสำนักต่างประเทศแต่เธอมองฐานะนั้นอย่างมึนตึงไม่แยแสเพราะเธอยืนยันว่าเธอยังไม่รู้ว่าความรักครั้งที่สองของเธอตั้งต้นอย่างไรต่อมามีเจ้านายพระองค์หนึ่งต่อจากเจ้านายก็มีพ่อค้ามันช่างมากมายก่ายกองอะไรเช่นนั้นที่ต่างคนต่างประมูลเธอไปสู่ยังที่บรมสุขที่สุดที่ชีวิตเขาจะพึงสามารถหามาบำเรอเธอได้ แต่แล้วหม่อมกัลยาก็กลายผ่านคนเหล่านั้นไปอย่างไม่แยแสโดยแท้จริงเพราะว่าเธอไม่มีความรัก แต่ชายผู้นี้ผู้อยู่เบื้องหน้าเธอชายผู้นี้มีอะไรบางอย่างทำให้เธอมีความสนใจสนใจเป็นอย่างยิ่งสนใจมากพอที่จะไม่เคลียร์เขากระเด็นไปจากมิตรภาพของเธอ ในชั้นแรกเธอให้คำตอบแก่ตัวเองว่ามันเป็นเพราะเขามีบุญคุณกับเธออย่างล้นเหลือเขาช่วยเธอให้หลุดพ้นจากอุ้งเล็บความหายนะเพราะเหตุนั้นเธอจึงถือเอาความดีของเขาที่มีต่อเธอมีราคาเหนือกว่าคำติฉินนินทาของคนทั้งหลายที่ไม่เข้าใจเลย บัดนี้มีคนหลายคนกำลังชักจูงใจเธอไปสู่ทางของความรักกำลังมีคนหลายคนปรารถนาจะให้เธอกับเขาได้ร่วมชีวิตกันแม้กระทั่งกิตติคุณผู้ซึ่งไม่ยอมเอ่ยความอันใดมาว่าอยากให้เธอแต่งงานใหม่ก็ถึงกับเอ่ยกับเธอว่าทรงเห็นพ้องด้วยหากเธอจะเป็นสมบัติชายผู้นี้ เธอยังอยู่ในวัยสวาทแต่วัยสวาทของเธอไม่ได้เป็นวัยสวาทของแม่สาวรุ่นเธอมีความยับยั้งมีการไตร่ตรองเธอมองดูทุกอย่างรอบตัวเธอและรอบตัวในตำรวจหนุ่มอันใดที่เธอเห็นอันใดที่เธอสงสัยเธอย่อมไม่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเรื่องราวของมันโดยปราศจากการระมัดระวังเพราะมันหมายถึงความเสื่อมเสียของตัวเธอเองราตรีนั้นจึงผ่านไปโดยไม่มีอะไรสะเทือนใจของกันและกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือความระแวงอย่างใดอย่างหนึ่ง จากราตรีนั้นหม่อมกัลยาและร้อยตำรวจเอกชัยยามีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นเพราะหม่อมกัลยามีความวางใจและแสดงความเชื่อมั่นเช่นนั้นให้ร้อยตำรวจเอกชัยยาเห็นว่าเธอไม่มีความสามารถจะยับยั้งการปล่อยองค์ให้แก่อบายมุขของหม่อมเจ้ากิตติคุณได้เขาแต่ผู้เดียวที่มีความสามารถ ไชยาเองก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันเขาเป็นผู้สามารถยับยั้งท่านชายได้จริงๆเพียงแต่ได้เห็นหน้าเขาท่านชายก็สำแดงให้เห็นว่าท่านมีความสุขแล้ว ไชยามากินอาหารว่างที่วังไชยามาเล่นเทนนิสที่วังไชยาไปดูภาพยนตร์กับหม่อมเจ้ากิติคุณและหม่อมกัลยาเหล่านี้สังคมตั้งต้นมองสังคมตั้งต้นสนใจมองดูความเคลื่อนไหวสุภาพสตรีผู้ทรงเกียรติของสังคมมองอย่างสนใจแล้วตั้งต้นซุบซิบกล่าวขวัญในที่สุดก็วิจารณ์ เพราะว่าสังคมเมืองไทยนั้นน้อยนักหนาที่จะให้ความเป็นมงคลแก่ใครแม้แต่พวกเดียวกันสังคมในเมืองไทยมีแต่ความโอ่อ่าสะพรั่งพร้อมไปด้วยผู้มีเกียรติมากหน้าหลายตาแต่ว่ามีปากเป็นถ่อยชอบระบายสีชอบใส่ร้ายชอบโค่นคุณงามความดีของเพื่อนในสังคมตนเองดาวในสังคมปรารถนาจะให้ปากของตัวเป็นเครื่องผดุงบารมีของตนเองต้องการแต่จะให้ผู้อื่นมานั่งยกย่องตัวไม่ปรารถนาจะได้ยินใครชมคนอื่นให้ตนฟังละมาดว่าเป็นเช่นนั้นก็ทนนั่งฟังด้วยความขมขื่นและหากว่ามีโอกาสใส่ร้ายได้แล้วสังคมซึ่งเต็มไปด้วยผู้ลากมากดีเต็มไปด้วยพ่อค้าวานิชสังคมเมืองไทยพยายามสาดความโสมมให้แก่กันเขาว่ากันเช่นนั้น หม่อมกัลยาเป็นคนดีแต่คนที่ไม่มีความดีเท่าหม่อมกัลยามีความชังยิ่งนักชังในข้อที่ว่ามันเป็นเพราะอะไรใครต่อใครจึงพากันสรรเสริญเยินยอหม่อมกัลยาหากใครต่อใครด่าทอเสียดสีใส่ร้ายหม่อมกัลยาเขาจะฟังด้วยความเกษมสำราญเป็นอย่างยิ่งครั้งหนึ่งราณีเคยใส่ร้ายหม่อมกัลยาอย่างรุนแรงการใส่ร้ายของราณีย่อมเสมือนหนึ่งเชื้อเพลิงที่คุกรุ่นอยู่บนจิตใจและปากอันชั่วร้ายของสาวสวยแห่งสังคมชื่อเสียงของร้อยตำรวจเอกชัยยาซึ่งต่อมาไม่กี่วันก็แพร่สะพัดไปทั่วคุณงามความสามารถของเขาทำให้เขากลายเป็นนายพันตำรวจตรีขึ้นมาแล้วก็ผสมกันว่าหม่อมกัลยาพร้อมมอบกายและใจของเธอให้แก่นายพันตำรวจตรีหนุ่ม สังคมยังให้ความชั่วร้ายแก่หม่อมกัลยาไปถึงว่าดังนี้เป็นต้นสุภาพสตรีกลุ่มหนึ่งพร้อมด้วยเจ้าชายซึ่งครั้งหนึ่งเป็นดาราเอกในสังคมแต่ได้รับศัพท์ใหม่ว่าถูกถีบจากความเป็นพ่อรูปหล่อคนเหล่านี้พบหม่อมกัลยาในโรงภาพยนตร์ก็บอกแก่กันและกันว่า ก็เขาได้เสียกันแล้วเขาจะไปอยู่ด้วยกันเราไม่รู้เหรอเอียหม่อมคนนี้ก็จะทนได้อย่างไรผัวตายตั้งแต่ยังสาวไม่หาผัวก็ตัวร้อนเป็นไฟอะสิ นั่นเป็นเสียงของกลุ่มที่เรียกกันว่าสาวสังคมเสียงนี้ยิ่งดังขึ้นทุกทีดังกระทั่งนายพันตำรวจตรีได้ยินเข้าครั้นเมื่อหม่อมกัลยามีงานเลี้ยงที่บ้านอย่างกันเองเพื่อเป็นเกียรติยศอีกขั้นหนึ่งของชัยยาเสียงสังคมก็ระเบิดความชั่วร้ายของปากกันระเบงเซ็งแซ่ยิ่งขึ้นกระทั่งหม่อมกัลยาถึงกับออกปากว่าสังคมที่ดิฉันไปพบก็ประหลาดพ่อแม่ก็เป็นคนดิบดีตัวเองบางคนก็ไปเรียนมาจากต่างประเทศและที่อยู่ในกรุงเทพนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนหรูหราแต่เหตุไฉนจึงสู้ผู้หญิงหาบน้ำไม่ได้ทั้งที่ผู้หญิงหาบน้ำทั้งหลายเหล่านั้นแกไม่ได้เรียนหนังสือเลยพ่อแม่แกก็ไม่ได้เป็นเชื้อสายผู้ลากมากดีเลยสักนิดดิฉันเบื่อสุภาพบุรุษในสังคมในสังคมสมัยนี้มันมีแต่ไอ้พวกกุ้ยทำโก้เก๋ได้ก็แต่เครื่องแต่งกายกับการใช้เงินทองหาได้รู้ไหมว่าไอ้เงินทองกับเครื่องแต่งกายมันไม่มีความหมายอะไรเลยหากสันดานมันยังต่ำช้าเพราะฉะนั้นดิฉันไม่อยากเข้าสังคมแล้ว มันเป็นความจริงอย่างที่หม่อมกัลยาพูดชายาเองก็เข้าใจสมัยนี้ไม่มีงานที่ใดจะหรูหราและขีดขั้นความสารเลวของสันดานมนุษย์ครั้นเมื่องานใดโอ่อ่าขีดขั้นปากความสามานก็จะด่าว่าเป็นงานของคนไว้ยศ หม่อมกัลยาจึงพูดว่าสังคมเวลานี้มากไปด้วยอสุรกุยที่มีเงินแต่เงินไม่สามารถซ่อนสันดานชั่วของตัวเขาเองได้ฉะนั้นเมื่อสังคมพูดถึงความชั่วช้าของใครเมื่อปากอันจิ้มลิ้มของแม่สาวคนใดจะบรรยายความชั่วของผู้อื่นแล้วให้พึงระวังพึงสนใจได้ว่าการที่เขาบรรยายความชั่วร้ายของผู้อื่นเป็นเครื่องสำแดงความชั่วร้ายของเขาเอง